เอาเฮียกดเลยดิ
กันเลยกันเลยกันเลย กันเลยนะกันเลยนะ
กดแล้วพี่
กันเลยนะ
แล้วพี่
<laughs> โอเคกันแล้วกันแล้ว
มันก็กด เออเหี้ยคลิปทำเหี้ยเลยกดเลยกดเลย
ขอโทษขอโทษไม่ได้
กดเลย
ก็เลย เล่นเนี่ยพี่ชอบเล่นแบบพูดใกล้ไมค์อ่ะ
ไปไอ้ภูใส่พี่โอเขาเล่นใส่พี่โอเขาเล่นไปเอ็มเยไป
เออสวัสดีครับ
อ่ะเกมนี้มันเล่นไงอะครับ
เฮ้ย โอ้อย่าขึ้นมานะข้างบนเนี่ยไอ้ทางออกไม่เอาไม่เอาทางนี้เกลียด
กูขึ้นไป
ทางที่พี่กับไอ้บอสที่แม่งต้องไปเริ่มใหม่กันนะเนี่ย
เก็บบอล
สอง
เฮ้ยแล้วใครมันยืนขวางตีนอยู่
เออที่ไหนเลย
เออที่นี่ที่ใหม่ไงล่ะน้อง
โอ้
ที่ใหม่
คือมันอัปเดตที่มันอัปเดตนี่คือมันมีด่านใหม่อะ
ตกน้ำตกไปนี่ตายไหมพี่ตกน้ำไปนี่ตายไหม
น้องพี่รักพวกน้องนะ
ลองดิ ฮะ
เอาเอา
ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ค่าสติหมดรีแม่งเลย
ไอ้ เอาไม่ไปไม่ไปเอาว่ายน้ำว่ายน้ำได้ว่ายน้ำได้
รี
กูกำลังจะโดดไอ้เหี้ยเมื่อกี้แล้วพี่
รีเลย มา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 เอาโอเคทุกคนค่าสติน่าจะเต็มแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวอ่ะ
เร็วพี่เร็วเร็วเร็ว
สี่คน
เอาไปคนละเรือกูหลงทางอ่ะเดี๋ยวนะ
โอเค อ่ะไป
กูเอาเหี้ยกูไม่อยากขับใครขับก็ได้
เออ
ใครขับใครขับเรือเก่งอ่ะแบบ
เอามาดิ
ไม่ขับไม่ขับไม่ขับ
ผู้ บอส
ไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสขับ
พี่โอ๊ตดิ
ไปพี่
เก่ง
พี่โอ๊ตดิ
กูเหรออ่ามาได้
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเล่นพี่โอ๊ตนี่พอติดมาก่อนนะพี่
เออใช่ใช่พี่ <laughs> ขึ้นครบแล้วนะ
คนละมีเรือพายเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วมันเกี่ยว แล้วมันเกี่ยวอะไรกันวะ
ก็พายเรือเหมือนกันนะขับเหมือนกัน
มา เออขับไง โอเคไปทุกคน
เออ
let's go
ไม่เกิดอะไรขึ้นพี่มองเจียวผมไปก่อนแล้วพี่
เฮ้ย
เอ้ยเหี้ยอย่าง เหี้ย
What the fuck ไอ้เหี้ย สว่างแต่แบบที่แบบนี้พวกกูไม่เอาอ่ะ ดูดิมันเปี่ยวอ่ะมันเป็นแบบทางน้ำอ่ะ
อืม
อะไรอยู่ใต้น้ำอ่ะ
พ่อมึงอยู่ใต้น้ำไหมไอ้เหี้ย
<laughs> ใจเย็นดิ
แล้วจะลงไปทำเหี้ยอะไรสัตว์หาปะการังเหรอไอ้เหี้ย ฮะ ถามจริง
เอ้ยแต่มันต้องลงนะเดี๋ยวอ่ะ
เฮ้ยพี่โอ๊ต
ถ้าจำเฮ้ย
ลาก่อนพี่
หมอก เอ้ยยัง
อะไรเอาอีกแล้ว
ไม่มีอะไร
ช็อกโกแลตเปล่า
เอาอีกแล้ว
เอ้า
อ้าว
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 อ้าวเหี้ยกลายเป็นช็อกโกแลตไปเลยเหี้ย
เอ้ย นั่นเดี๋ยวไป checkpoint ก่อนแล้วก็รีเดี๋ยวให้เป่ามาเล่นด้วยให้เป่ามาเล่นด้วย มาแล้วนี่ไง
เออเหี้ย
ไป
มาแล้วพี่
ใส่หมวกกันน็อกกันหน่อยทุกคน
อะไรนะ
น้องพ่อไง
หมวกกันน็อกพ่อมึงเหรอไอ้สัส
เอาพ่อไหน
หมวกกันน็อกพ่อมึงเหรอโอ้โห
โห
โอ้ย
เฮ้ย
กูเจอฉลามแน่ๆเลยวันนี้
โอ้โห
อุ้ยโอ้โหแล้วสภาพแม่งแบบ กูเจอฉลามไหมเนี่ย
อ๋อภูเราจะไปหาไททัน
ไม่ฮะหาไททันเอ้ยหาไททันใต้น้ำ
อ่ะเอาละครับ
ไม่ ไอจำไม่ได้เหรอไททันอ่ะเรือน้องไททันอ่ะ
น้องไททัน
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้
อ๋อมันเออว่ะมันเก็บ5 คิวไปเลยว่ะ อ่านะ
เออเก็บผ้าโคตรเท่เลยเก็บผ้าคิว
โว้ บอสคาเคน
เฮ้ย เรือ
เขาเห็นพ่อมึงไง
พักเก็ตพ่อไอ้เหี้ย
เออ
บอส
แล้วกูมาอยู่นี่
เฮ้ย
บอสจำได้เราต้องไปไหน
เลย
อ้าวทำไมตัวกูอยู่ข้างบนน่ะ
อ้าว
ตายละ
อ๋อ
กลัว ออกมาดีเหี้ย
นี่ใครนี่
ฮะ
Show your ID อ๋อ show ID
โชว์ไม่ได้
ไป
เดี๋ยวบัตรเปียก
โทษ
นำไหม
นี่มึงอะไรเปล่าเนี่ยยืนโชว์เลย
นี่ ใครนี่ พวกเราโอเคสี่คนครบละ
ในน้ำมันขี้ได้ปะวะ มันขี้มันเยี่ยวเออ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 
ฮะ ฮะ
ไอโออยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำเหรอตอนนี้อยู่ในถ้ำ
โอ้ cutscene จอดำไปละ
พี่ยังไม่เห็นที่ไหนเนี่ย
โอ้ดับ
อ้าว เอ้ยโหลดแล้ว
เอ๊ นี่ใหญ่
หินดิ
อุ้ย
โดนพี่นั่น
โอ้ทุกคนโอ้ของพร้อมเลยเนี่ยสี่คนคนละอันเลย
อะไรอะอะไรอะโอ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 แน็กแน็ก กูได้อะไรบ้างโอ้โหไอ้เหี้ย วิทยุเอามาทำเหี้ยสองอันทิ้ง
<laughs> วิทยุสองอัน
เชื่อ เดี๋ยวไปทำเหี้ยประกาศข่าวว่า
ไอ้ไอ้เหี้ยถ้าไฟฉายไม่เปลี่ยนเนาะ <laughs> ถ้าไฟฉายยัง
Let's go ทุกคน
การถือไฟฉายดีต้องถือให้มัน
เหมือนเดิมอยู่เลย เฮ้ย
อืมอะไร
คนตายเหรอ
เคยใช้ทำเหี้ย
ประกาศพ่อมึงหายประกาศพ่อมึงหายไอ้เหี้ยตามหาพ่อมึงด้วยไอ้สัตว์ไอ้ควาย
โอ้โห
อะไรวะโอ้ มึง มึงเหี้ยทุกอย่างเลยวะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
มึงเงี้ยว เดี๋ยววะ ฮะ โอ้ย
อ้าว
คนฟังอะ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยใครบังเฮ้ยถอยดิถอยดิ
รีเลย
อะไร
restart เลย
ถอยพองกูแตกเลยเฮีย
รีแมน
อะไร
ใครบังกูอ่ะไม่ใช่ถอยดิ บีบพ่อดิ
โอเคไป เราต้องหมุนปะ เราต้องไปทางไหนอะ
มาเราอยู่กันไม่ครบวะ
เออ
พี่เอาพี่ผมบักพี่บักผมจมน้ำ
อ้าว
<laughs> ผมบักพี่ผมจมน้ำ
restart
เออ
ครบ
ดีนะรีของไม่หายเมื่อกี้กูขโมยมาหมดเลย
อ้าว ไอ้จีเซลูดิ
มันหลุดไปแล้ว
อ้าว
มีไฟฉายเฮียเยอะชิบหายมึงให้มันทำเฮียอะไรเยอะ
อ๋อนี่ไงมาแล้วนี่ไง
มาแล้วพี่มาแล้ว
มาครบแล้ว
โอ้ยกูมีสี่อัน
บอสเราต้องไปทางเออ
เนี่ยอ้าว หลอกแล้วหลอกแล้ว
อ๋ออ๋ออะไรอะไรแอค
หลอกแล้ว
แล้วกูล่ะ
<laughs>
ช่วยด้วย น่าจะให้เราต้องไปทางนี้บอส
ไม่รู้
เออ เราต้องเดินเหรอห้ามวิ่งเหรอ
อะไรพี่ หมอบเลยพี่มาหมอบดีกว่าให้หมอบดีกว่าให้หมอบดีกว่า นี่ใครเดินเนี่ย
เฮียอยากกินเห็ดเหรอเห็ดโคตรน่ากินอะ
กู
เห็ด
โอเค
เรืองแสง
กินแล้วเหมือนกูจะกลายเป็นชานาวีเลยเฮีย
เห็ดโคตรน่ากินเลยผู้ พี่บอกว่าเห็ดโคตรน่ากิน
มึงไปแดกไหม ฮะไปแดกเองไหม ไปแดกไหม
แดกเลย
กูถามว่าไปแดกไหม
แดกกูอาจมีพลังพิเศษก็ได้เฮีย
อะไรเหี้ยอะไร แบบแดกทีปุ๊บไปว้าอีกที่อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว เออบอสมันวนนะทางเนี้ย เฮ้ย
หมด
ใช่เหรอ
นี่ไงสะพาน
เฮียเจอสะพานแล้วเนี่ย
เออถูกแล้วเถอะพี่ขอโทษ
ไม่มีผีเสื้อเนาะกูเดินแล้ว
ใครเดินก่อน
ไปก่อนเลย
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ห้ามวิ่งนะ
กูวิ่ง
ไปไหนกันหมดวะทำไมมากันมาอยู่แค่นี้
หาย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 แล้ว
เอาทำไมอยู่แค่เนี้ย
นี่ไงอยู่นี่
ข้างล่างมันมีอะไรวะ
มันก้มมากันพี่เดินมาเลย
อ่ะน้อง
โอ้ตรงนี้มีของเต็มเลยอะสักอันแล้วกัน เอา
อ้าว
เอาอะไรเนี่ย
<laughs>
อ้าว
เอาอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคือไงวะ อะไรวะ
ของหายหมดตัว
เอาห้ามวิ่งไงเอา
อะไร
ห้ามวิ่ง มันให้เดินช้าๆโอเคโอเคโอเคเอาไปดิไปดิ
ให้เดินให้เดิน ขอน้ำก่อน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 
ห้ามวิ่งนะ ไม่ต้องกลัวเดินได้เลยเดินได้ห้ามวิ่งก็พอ เฮ้ย
ถึงละ
ใครเนี่ย เอาไป
ขาพ่อมึงเลย
โอเค
สุดท้ายใคร
คำหาพ่อมึงเหรอเมื่อกี้
โอเค
กูเลยคิดเฮียอะไร
อยากกระโดดลงไปที่หาย
ในหัวไอ้เฮียเลย
เก็บของกันยัง วอกกี้ทอกกี้เฮ้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เอากูเข้าไปด้วย
อะไรอะ
รู้ป่าวว่าเม็กมันย่อว่าอะไร
แปลว่า
แม่อีโอเก มัน MEG อะ
ถ้ากูเจอผีนะกูจะล่อหามึงไอ้บอส เฮ้ยนี่ไงกูพูดไม่ทันขาดคำไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียเจอแล้ว
ไป let's go มันไม่ใช่เกมผีเลย <laughs> มันเป็นเกมตลกอะ หวังว่าคงไม่เจอนะแถวนี้
เจอดันไปแล้วมึงจะหนาว
ตลกเลยเฮียตั้งแต่แม่งมีคนปิด ประตู
เฮ้ย
โอ้จีส
เฮ้ย
มาแล้ว เอ้าไอ้เหี้ยหิน
อ้ากูตายแน่
ไอ้เหี้ย
ผีไก่ตะโกน
ๆโกนหาพ่อมึง
อย่าเพิ่งปิดนะบอสอย่าเพิ่งปิด
มันเหลี่ยมเหลี่ยมเออปิดเลย
เราต้องไปใหม่
อันนี้มันประตูเดิมมาเลย
ใช่ประตูเดิม
เอ็ดแม่
มันจะมี
กูโดนผีกระดิกกระดี้อ่ะ ไอ้เหี้ย
โอ้โหสว่างสว่างมาเชียร์นั่นประตูทางออกอยู่ตรงนู้นน่ะอยู่หลังมันอ่ะ
เฮ้ยมันเดินเข้าไปแล้วช้าๆมันต้องรีบ
มึง วิ่งรอดดิไอ้เหี้ย
เออมีใครใจบุญมาช่วยเปิดประตูหน่อยดิ
ฮะ
อ่ะที่หาย
กูติด ประตู
โดดฆ่าตัวตายเลย
ไม่พี่ไม่ชั้นสองไม่ชั้นสามชั้นสองแล้ว
เฮ้ยวิ่งเลยไปไปไปเร็วโดดฆ่าตัวตายเลยบอสเอ้ยเปา
บอสพอง
<laughs> โอเค
บอสทอง
ด่าตัวเองด้วย
บอสทอง ไอ้เหี้ยบอสตำรวจคนเดียวอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่อะไร
ขึ้นไปดิ
ทำไม
ไอ้เปาดูจอพี่นะขึ้นเลยขึ้นเลย จู๊บ
ดูยังไงอะพี่ดูไม่ได้พี่
ดูไม่ได้เหรอ
อืม
กูขึ้นเลย
อยู่ไหนวะเนี่ย
ทำไมกูค้างั
ม นแบบเหมือนแบบโดนดึงขึ้นไป <laughs> มันไม่ได้ปีนอะ หุยอ๋อ
ฮะ
โอ้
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 original
เหี้ยกูตกใจไอ้เหี้ยนึกว่า
แป๊บนึงแป๊บนึง
reset
อ่ะเฮ้ย
เรากลับมาจุดเริ่มต้นอะเนาะ เอ้ยไม่ใช่จุดเริ่มต้นแล้วแหละ
เราจะกลับมาทำเหี้ยให้กลับมาจุดเริ่มบ้าเปล่า
เฮ้ย1 3 2
1 3 2 3
132
เฮ้ยสี่เหลี่ยมวงกลม แล้วก็ ลูกศรสี่เหลี่ยมวงกลมลูกศร1 3 2สี่เหลี่ยมวงกลม ลูกศร อะ
ไอ้เหี้ยไอ้เลเซอร์เฟส
อะไรอะ ไหนอะ
เมื่อกี้ไม่ควักเลยมันไอ้เลเซอร์เฟสเมื่อกี้ไม่ควัก
เฮีย
เฮ้ย
เฮ้ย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 เหี้ย
บอสมันให้ไปเรื่อยมาบอส ตามมาบอสอย่าไปทาง
ไอ้เลเซอร์เฟส
อย่าเรียกไม้
นั้นมัน เป็นทางที่เราไม่สามารถกลับมาได้อีกละครั้งบอสอย่าไป
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเลเซอร์เฟสมันเลื้อยเลยเนี่ย
เนี่ยบอส เนี่ยมันต้องมาเลื่อยในนี้ เอา เออฟันนะ
ไอ้เหี้ยแต่ไม่ตอนยังเคลียร์ผมเกลียดใช่ไหมแม่งชักเลยออกมาไอ้เหี้ย
โอเค โอ้โห
โอ้ยยังควันขโมง
แหลกแหลกแหลก
ไอ้เหี้ยควันขโมง
โอ้โห back นี่ backroom
พี่ไอ้พี่บอสพี่บอส เอาเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
อ๋
โอ้
เฮ้ย
อ
อะไร
จู่ๆก็ตก map
ฮะ อ้าวแต่กูเห็นมึง สองสามตัวยืนอยู่นะ
อ๋อ เกิดคนละที่ด้วย
อะไรวะ โอ้ตายละ
สนุกละสิ
มันไม่ใช่ backroom มันอ่ะมัน black room
มัน
เดี๋ยวดิก้าลูม
มัน
<laughs>
เดี๋ยวเมื่อกี้มึงเมื่อกี้ใครพูดว่าอะไรวะ
เฮ้ย กีกาลุมอเนกิ
ทีอ๋อทีก้ารวมในห้องอุลตร้าแมนทีก้าวะ
กี ฮะ
เป็นพ่อ รอกูด้วย ไอ้ลูกศรไอ้ลูกสามลูกศรนะมึงรอกูด้วยตรงไอ้คนที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วทำไมมีท่ออ่ะ เฮ้ยมันไว้หลบนี่หว่าท่ออ่ะท่อมันไว้หลบเนาะ
วิทยุสวิงเกิงสวิงเกิง เฮ้ย
เอาเอา
ไปเอชัว เกลียดท่าถือเลย
กาเบดรูมไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
กาเบดรูม <laughs> ห้องขยะ
นี่ห้องขยะ
ห้องขยะห้องพี่บูมเนี่ย
What the fuck
ห้องขยะ เว้ยอะไรสัส
ไปเลยโปจิตะ
ไอ้บอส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 จิตา
เฮ้ยโปจิตะ
ไอ้เหี้ยมา
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครเหรอใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย
กูไอ้เหี้ย
เอา เอาสองคน
เหี้ย เหี้ยแม่
กำลังเลื่อยประตูเลย
ไอ้เหี้ยโปจิตาโปจิตาโปจิตาสองตัว
โอ้ยห้อง
อันนี้หนึ่งนะ
เฮ้ยโอ้โห
แล้วเนี่ยโอ้ย
ตรงนี้สองใช่ไหม
โอ้
อะไร
ตู้เย็น
กุล
เฮ้ยแล้วมึงจะไอ้เหี้ย
ตู้เย็นนี่
โอ้โห
น้ำเหี้ยอะไรเต็ม
ว้าเฮ้ยลบ
เอ้ยอย่ากินน้ำแดงนะเฮียเดี๋ยวได้ไปขึ้นสวรรค์กัน
ทำไมน้ำแดงมีอะไร
ทำไมตายอ่ะ
อยากรู้เหรอยา
กินเรือกินแล้วแปลงร่างเหี้ย
มึงกินให้กูดูดิ
ทำไมอ่ะ
กินให้กูดู
อ่ะกินกินเองกินเองกินเองมา
<laughs> เดี๋ยวกูเกิดเตรียมกูเกิดรีเกมแล้ว
ไม่หยิบไม่ได้หยิบน้ำแดงไม่ได้หยิบน้ำแดงเอ้ยได้ดีกว่า
ได้ไป
อ้าว
เอากินเอากิน
โอเคได้มากูกินเองมา
ไหนแดกดู
อะไรวะ
ไม่มีอะไร
<laughs> เก็บเลื่อยมาเก็บเลื่อยเก็บเลื่อยภูเก็บเลื่อย
โอ้โห โอ้โห
ได้ มึงนะมึง
ชักว่าว
มันไอ้แบบร้านนั่นใกล้หมดแล้วนั่นใกล้หมดแล้ว
โอเค
พี่ว่าดูปุ่มนี้ปุ่มหลับแล้วกี่อัน
ปุ่มต้องดูอะต้องเดี๋ยวบอสอย่าเพิ่งกดนะ พี่
ไม่ทันแล้วปุ่มนี้มันขึ้นช้า
มันจะมีปุ่ม
มันยังขึ้นไม่สุดเลย
มันจะมีปุ่มบางปุ่มที่มันขึ้นช้าเดี๋ยวกดพร้อมกันก็ได้ เดี๋ยวพี่ไปกดปุ่มห้องนู้นก่อนเดี๋ยวแล้วค่อยวิ่งไปกดอีกปุ่ม
ต้องรอปุ่มนี้ขึ้นสุดก่อนนะเดี๋ยวมันเพิ่งถึงครึ่งนึงไง
โหพี่โอ๊ตไม่โคตรกล้าว่ะ
กาพิเลนไอ้เหี้ย
กาพิลี
เพื่อหาหลังมาจบเลยนะ
ชิบหายละ
มา
หน้ามันเหมือนตัวเหี้ยแล้ววะไม่เคยเห็น ที
พี่ต้องรีบไปกดแล้วพี่ต้องรีบกลับมาบอสอย่าเพิ่งกดนะ
มันเป็นเหล็กอ่ะ
กู
พี่บอกกดก็กดนะ
กูถามว่าหน้ามันเป็นยังไงไม่ได้บอกว่าตัวมันเป็นยังไง
โอเคบอสกดเลยกดเลยกดเลย
มันคือ
เปาอย่าลืม
ไม่อยากขึ้นไปสุดเลยไม่อยากขึ้นไปสุดเลย
พี่เกิดไว้แล้วน้องเตรียมกดเลย
ไอพี่เจ๊ผมทำไมพี่
ไม่น้องกดปุ่ม กดปุ่มเลยก็ได้
กดแล้วกดแล้ว
ฮะ
กดปุ่มเลย
เยอะ
พี่ผมตายแล้ว
ว่า อ๋อชิบหายแล้วกูต้องวิ่งไปกดเอง
อ้าวก็มันบอกเมื่อกี้ว่าพี่ไม่ได้ฟังเหรอ
ชิบหายแล้วก่อนตายไอ้เหี้ยกูขอ ไอ้เหี้ยเกิดปุ่มไม่ทัน <laughs> นานมือบอสน้องเหลือคน
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยโหไปสลายพูดไหมโยนไปถึงปุ่มแล้วแต่ไม่กดไม่ได้กดไม่ทัน
เดียวแล้วบอส เออเกิดไม่ได้
ฝันสลายไอ้สัตว์
The fuck
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเออไม่เป็นไรยังเปิด
คือเกมมันทำให้เล่นคนเดียวใช่ไหม
ไม่รู้บอสเปิดประตู
ทำเพราะว่าเวลาตายตัวมันแตกอ่ะ
เออ
โอ้
เฮ้ยห้องนี้คุณนะ
โอ้ โอ้ my god เปิดประตูเข้าไปเลย
ให้กูเดินคนเดียวแล้วเมื่อไหร่เข้าจุด save
ไม่ลิฟต์ไหมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย
ไข puzzle เหรอ
ทำไมมันให้ดูทุกห้องเลยวะหมายความว่าอะไร
ฮะ
ไม่ให้ดูทุกห้องเลย
อ๋อเป็นสีหรือเปล่าเออดูทุกห้องที่เป็นสีหรือเปล่ามันให้ใส่
พี่ไปรีบก่อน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  เออห้องนั้นป่ะห้องนั้นป่ะไอห้องฝั่งหลังพี่ป่ะข้างหลังพี่อ่ะใช่ป่ะ
เออที่เป็นไอ้นะ ถูกปะ
กดผิดแป๊บนึง
ผิดเหรอ อ๋อ เฮ้ย อ๋อ puzzle ง่ายมาก ด่านต่อไปเราไปด่านต่อไปแล้ว
กูเกลียดลิฟต์
เฮ้ย ทำไมเกลียดลิฟต์อะลิฟต์ดีเหรอ โอ้โห
พอลิฟต์มันจะพามา
รักไหมล่ะ
เออ
เดี๋ยวนะเหมือนเราอ้อมโลกเลยวะ
ใช่ไหมเหมือนเราอ้อมยังไงก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขนาดนั้นไข่
ไอ้เหี้ย Dark Souls 2รีเมคไอ้สัตว์อ้อมโลก
เก็บเลื่อยมาสี่
นี่แหละ
เออโอ้โห
แจกหน่อยแจกหน่อย
ไอ้ไอ้
สี่อัน
<laughs> ไอ้เปา
ว่า
แม่งแบบเดียวกับ Dark Souls 2เลยเว้ยใกล้เคียงใกล้เคียง
เฮ้ย เฮ้ยภู เรื่อย
อะไร
เรื่อย
ยืนเรือมันปัดเข้าไปในหินด้วยพูด
กูขอ
สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกท่าน เกมของเรานั้นให้คุณรับบทบาทเป็น agent จากทั่วโลก เป็นการรวมเอาเกม FPS มาผสมผสานกับความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของทาง agent ร่วมกับกลยุทธ์จากมันสมองของผู้เล่น เพื่อทำให้ทีมของคุณนั้นแข็งแกร่งที่สุด และเอาชนะด้วยแนวทางของตัวคุณเอง